สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน คลิปวิดีโอคลิปนี้ผมจะพูดถึงเรื่องการเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเรื่องที่ง่ายหรือยาก ในเรื่องของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ก็อาจจะมีบางคน ที่ไม่เชื่อว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีจริงนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับ ก็ลองนึกถึงว่าบุคคลคนหนึ่งซึ่งมีสถานที่เกิด สถานที่ทำกิจกรรมต่างๆนะ หรือที่เรารู้ว่าสถานที่แสดงธรรมสถานที่ตรัสรู้ธรรมหรือ หรือสถานที่ปรินิพพานนั้นมีอยู่จริง ในประเทศอินเดียนะครับ ถ้าโรคระบาดหายไปถ้าท่านใดมีโอกาสก็ เชิญไปเที่ยวดู สถานที่สังเวชนียสถานทั้งสี่กันได้นะครับ เราก็ จะมีความคิดว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นบุคคลที่ เกิดมีจริงนะครับในสมัยพุทธกาลนั้น ทีนี้ กว่า จากบุคคลคนหนึ่งกว่าที่จะได้มาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เป็นเรื่องที่ง่ายหรือเรื่องที่ยากครับ ในคลิปนี้ผมก็จะได้ เล่าประวัติความเป็นมาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่าง คร่าวๆให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้ฟังกัน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าเรา จะศึกษาคำสอนของท่าน เราจำเป็นที่จะต้องรู้ว่า ท่าน เป็นใคร มีความคิดอย่างไรมีความเป็นมาอย่างไร ถึงได้มาเป็น พระพุทธเจ้า บุคคล ซึ่งเป็น ศาสดา ของ ศาสนาพุทธ ของพวกเรานะครับ เส้นทางกว่าที่จะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ตามตำรับตำรานะผมเคยอ่านหนังสือ ชื่อหนังสือว่าสัมภาระวิบากครับเป็นหนังสือที่กล่าวโดยละเอียดถึง การ สร้างบารมีนะ ที่จะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งได้เริ่มต้นขึ้นที่นะได้กล่าวถึงบุคคลคนหนึ่ง ซึ่งทำมาหากินในครั้งนั้นก็ทำมาค้าขายแล้วก็ได้เดินทาง ข้ามมหาสมุทรด้วยเรือ เรือสำเภาลำหนึ่ง ไปพร้อมกับมารดาและก็บุคคลทั้งหลายนะ แต่ในครั้งนั้นก็ได้เกิด คลื่นลมแรงขึ้นจนทำให้เรือ นั้นได้ล่มอับปางลงในกลางทะเล บุคคลคนนี้ก็ได้ ตกน้ำนะลงไปกลางทะเลด้วยแล้วก็ได้ ช่วย มารดานะที่จะ พยายาม หาทางเข้าฝั่ง ก็ได้แบกมารดาแล้วก็ แบกมารดาขึ้นที่บ่านะแล้วก็แหวกว่าย ไปท่ามกลางทะเล ด้วยความ เหน็ดเหนื่อยและด้วยความยากลำบากที่อยู่ที่อยู่กลางทะเล ว่ายน้ำอยู่นี้เป็นเวลาหลายวันจนเกิดความ ทุกข์ความลำบาก กายลำบากใจเป็นอย่างมาก ก็เกิดมีความคิดขึ้น ว่าชีวิตนี้มีความลำบากเหลือเกินต้องได้รับความทุกข์ทรมาน ในการทำมาหากิน ในสิ่ง ที่เกิดขึ้นมา ก็มีความคิดที่จะหาทางที่จะพ้นจากความทุกข์ทั้งหลาย คือถ้า ตัวเราเองนั้นได้พบหนทาง ที่จะนำพาตัวเองให้ได้พ้นจากความทุกข์ทั้งหลายก็แล้วก็มีความคิดว่าเมื่อตัวเองพ้นแล้วก็จะช่วยผู้อื่น ให้ได้พ้นทุกข์ตามไปด้วยนะ ก็เลย ตั้งความปรารถนาในกลางทะเลนะ ที่จะ ที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะหาทางพ้นจากความทุกข์ทั้งหลาย แล้วก็จะ ช่วยเหลือผู้อื่นให้ได้พ้นจากความทุกข์ตามไปด้วย บุคคลที่มี เอ่อที่ตั้งใจตั้งความปรารถนา ที่จะช่วยเหลือตนเองให้ได้พ้นจากความทุกข์และช่วยเหลือบุคคลอื่นด้วยให้ได้พ้นจากความทุกข์ตามตนเองแบบนี้ก็มีศัพท์ทางพุทธศาสนาเขาเรียกบุคคลนั้นว่า พระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์คือ บุคคล ซึ่งได้ตั้งความปรารถนาในใจ ว่าจะ พยายามหาทางพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายแล้วก็จะช่วยผู้อื่น ให้ได้พ้นความทุกข์ตามไปด้วย หลังจากนั้นมานะ ก็ได้ ช่วยแบกมารดาเนี่ย ขึ้นฝั่งมาได้ ด้วยความตั้งใจที่จะหาทางพ้นทุกข์นี่แหละพระองค์ก็ได้ศึกษา แสวงหาหนทางเรื่อยมานะฝึกฝนตนเอง หาครู ศึกษาหาความรู้จากที่ต่างๆผ่านมาแล้วนะ ตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายผ่านระยะเวลาผ่านมาหลายภพหลายชาติ ผ่านมาหลายภพหลายชาติ ก็ได้ ได้เรียนรู้ได้ศึกษาได้พัฒนาตนเอง จนได้ พบ หนทางที่จะพ้นจากความ ทุกข์ทั้งหลาย ต้องผ่านการ สร้างบุญสร้างบารมี กว่าที่จะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นั้น ตามตำรับตำราบอกว่าได้ต้องผ่านการสร้างบารมีมาทั้งหมด ยี่สิบอสงไขยกับ หนึ่งแสนมหากัปนะครับพระสัมมา สัมพุทธเจ้าของ ของของเราในปัจจุบันนี้ ซึ่งระยะเวลา ยี่สิบอสงไขยกับหนึ่งแสนมหากัปนั้น เป็นระยะเวลาที่ยาวนานเท่าไหร่ นะ ผมก็จะขออธิบาย พอคร่าวๆก็แล้วกันนะครับ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ค่อนข้างเข้าใจ ยากสักหน่อย ในหน่วยวัดระยะเวลาอสงไขยนั้น ก็คือระยะเวลาเท่ากับสิบยกกำลังด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ สมมติว่าเราเอาหนึ่ง หนึ่งมาตั้งหนึ่งตัวแล้วก็ตามด้วย ศูนย์ข้างหลัง ก็จะมีศูนย์ตามมาทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวนั่นก็หมายถึงว่าระยะเวลา หนึ่งอสงไขยนะครับ สิบยกกำลังหนึ่งร้อยสี่สิบ และการสร้าง ความดีสร้างบุญบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นไม่ใช่หนึ่งอสงไขย ใช้เวลาทั้งหมดยี่สิบอสงไขย แล้วก็ไอเศษ หนึ่งแสนมหากัปนั้น นี่ก็เป็นระยะเวลาที่ยาวนาน มากๆอีกเช่นเดียวกันนะครับ โดยหน่วยวัดมหากัปนั้น เขาวัดกันที่ การที่จักรวาล ของเราที่เราอยู่กันเนี้ย เกิดขึ้นมา ตั้งอยู่ เอ่อเสื่อมไป เรียกว่าเป็นช่วงระยะเวลา หนึ่งมหากัป ซึ่งเป็นช่วงระยะเวลาที่ยาวนานมากเช่นเดียวกันที่มัน ผมก็ว่า มันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างสับสนนะครับ แต่ถ้าใครสนใจที่จะ ศึกษาในรายละเอียดที่ผมก็จะ ใส่รายละเอียดไว้ ข้างล่างนี้ สักนิดหน่อยนะครับ ช่วงเวลาการสร้างบารมีของ พระพุทธเจ้ายี่สิบอสงไขยกับหนึ่งสมหากัปนี้ ก็แบ่งเป็นการที่พระองค์นั้น ได้คิดในใจ ว่ามีความปรารถนาที่จะ ที่จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย คิดอยู่ในใจนี่ใช้เวลาถึงเจ็ดอสงไขยนะครับ ไม่ได้เอ่ยปากบอกใครไป ในช่วงต่อมาเมื่อมีความมั่นใจมากขึ้น ก็กล่าววาจา พูดออกไปให้คนอื่นรู้ด้วย ใช้ระยะเวลาอีกทั้งหมดเก้าอสงไขยด้วยกัน และช่วงระยะเวลาสุดท้าย เมื่อสร้างบารมีได้สิบหก อสงไขย ก็จะได้รับพยากรณ์จาก พระพุทธเจ้า องค์หนึ่ง หลังจากนั้นหลังจากที่รับได้รับพยากรณ์แล้วก็จะต้องสร้างบารมีเพิ่มเติมอีกสี่อสงไขยกับหนึ่งแสนมหากัป รวมทั้งหมด การที่ การที่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ต้องสร้างบารมี ทั้งหมดยี่สิบอสงไขยกับหนึ่งแสนมหากัป เราต้องสร้างบารมีทั้งหมด สิบอย่างด้วยกัน ที่เราได้ยินได้ฟังกันว่าบารมีสิบทัศยังไงครับ บารมีสิบทัศมีอะไรบ้าง ก็หนึ่งทานบารมีสองศีลบารมี สามเนกขัมมะบารมี สี่ปัญญาบารมีห้าวิริยะบารมีหก ขันติบารมี เจ็ดสัจจะบารมีแปดอธิษฐานบารมี เก้า เมตตาบารมีสิบอุเบกขาบารมีบารมีทั้งสิบทัศ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องสร้างแล้วก็สร้างถึงสามรอบก็เป็นบารมีสามสิบทัศ นี่ผมก็ เล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกัน เพราะนั้นลองนึกดูนะครับทุกท่าน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ การที่บุคคลธรรมดาคนหนึ่งมีความคิดจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นเรื่องที่ง่าย หรือเรื่องที่ยากครับ เราคง พอมีไอเดียนะครับว่าการที่ จะเกิดมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องที่ยาก ยากมากๆทีเดียวในคลิปวิดีโอคลิปนี้ผมก็ขอ จบเพียงเท่านี้และใน คลิปวิดีโอ ต่อไปครั้งหน้า ผมก็จะพูดถึงเรื่องพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นตรัสรู้เรื่องอะไร ในคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆทุกท่านสวัสดี